อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้าน กัลยศิลป์อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับหลวงปู่ศิลาชุดใหญ่เลยนะฮะไปเหมามาประมาณ40กว่าองค์นะ ก็รวมๆแบบ เอาง่ายๆนะ วันนี้คือวันมหกรรมแห่งการมั่วราคานะลูกพี่ผมบอกเลย เพราะผมรู้ ราคาแค่บางองค์แล้วก็บางรุ่นไม่ได้ตามมานานมากแล้วแล้วก็คือมั่ว ง่ายๆ <laughs> มั่วราคา เพราะฉะนั้นก็ อันไหน จำราคาไม่ได้ยังไงพี่ก็ทักมาถามแล้วกันนะเพราะว่า มัน เยอะมากเมื่อวานนั่งยังงงอยู่เลย ตอนแรกว่าจะไม่เอาหลายองค์ก็เอามาซะเยอะเลยนะครับ ไปมา อันนี้เอารุ่นที่ เรารู้จักก่อนนะพี่ นี่ โอ้โหอันนี้อายุวัฒนมงคล ฮึบ นี่คือตะกร้าของพี่เขาเลยนะยกตะกร้ามาเลย เพราะว่าไม่มี <laughs> ของจะใส่ นะครับเอามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องทีนะมา ลุย มีอายุวัฒนมงคลเนื้อเงินลงยาเขียวมา2องค์ นี่ถ้านั่งอยู่แล้วก็ฝนตกนี่คือ จบเลยนะ รีบไปดีกว่า396นะครับ396เลขสวยอยู่นะ นี่คือฝนกำลังจะตกแล้วเนี่ยลูกพี่เนื้อเงินลงยาเขียวนะครับนี่1เลข396เนื้อเงินยาเขียวเนี่ย หนูเอาถูกๆเลยเอา 3,800 แต่ถ้าเงินยาแดงอาจจะแพงหน่อย เงินยาแดงตอนนี้อยู่ 4,000 ถ้วนนะครับ นะ เงินยาเขียว เลขโค้ด1305นะครับ นี่มีมา2องค์จมูกสวยทั้งคู่นะครับใครไวใครได้นะลูกพี่นะ มีเท่านี้แหละ อึ๊บ แล้วก็อันนี้เงินยาแดงนะครับ เดี๋ยว นี่เงินยาแดง เงินยาแดงจะแพงกว่านะลูกพี่นะก็อย่างที่บอกเลยราคาอยู่ 4,000 ถ้วน นะครับ1109นะครับองค์นี้ ถ้าเงินยาเขียวยังพอให้ 3,800 ได้อยู่ลูกพี่ ไป อ่ะไป อ่ะไป อันนี้คืออายุวัฒนมงคลนะฮะวันนี้จะไปแบบเร็วหน่อยนะถ้าแบบ อยู่ดีๆอัดแล้วฝนตกก็คือคัดตอนไหนก็ตอนนั้นนะลูกพี่นะมา อ๋อ อันนี้เป็น มหาโชคโค้ดภาษาจีนนะครับ โค้ดฮกลกซิ่วนะครับ แล้วก็เป็น ทองแดงแบบ ติดลุงด้วยลูกพี่ ไอ้ลุงเนี่ยไม่แน่ใจว่าโดนอากาศหรือว่า ผ่านการจับบ่อยๆ ไม่แน่ใจนะ เนี่ย ลุงเนี่ย ก็จะเป็นตรงบริเวณที่ทองแดงด่างนั่นแหละ ก็จะมีขึ้นลุงนะองค์นี้ ปกติด่างก็จะดำๆใช่ไหมล่ะ อันนี้ขึ้นลุง นี่ห่วงเดิมเขาอยู่ข้างหลังนะ เขาไม่ได้เลี่ยมไปด้วยนะครับผม เพราะนั้นพี่ได้ไปก็ถ้าจะเอาไปเลี่ยมเอง เลขสวยด้วย 664 ถ้าจะเอาไปใช้ก็เอาห่วงแล้วก็มาเลี่ยมพร้อมห่วงอ่ะ เดี๋ยวนี้ได้ นะครับ เดี๋ยวนี้เลี่ยมพร้อมห่วงได้นะครับ มหาโชคนะ อันนี้เอา 3,600 นะครับผม ตอนนี้ก็ยังราคาทรงๆประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ไป อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค อันนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้อ่ะ อ่ะ ชุดนี้ ชุด เหรียญมังกรคู่นะ รวยทันใจนี่ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับผม นะครับ องค์นี้เป็นรุ่นแรก จมูก อันนี้คือซีนเดิมนะลูกพี่นะ นี่ ตัวกระดาษยังไม่ได้ตัดเลย ยังไม่ได้ฉีกเลยนะครับ แล้วก็ จากที่ส่องดูจมูกมีค้ำๆนะครับผม ดำๆหน่อยนะครับ ซีนเดิมนะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย ก็เอาไปเท่าไหร่ดีวะ เดี๋ยวนะ ตอนนั้นเอาทองแดงมาขายเท่าไหร่ ลืมอ่ะ ซีนเดิมเอา 1,400 แล้วกัน เอาไป หวังว่าจะไม่ขาดทุนนะลูกพี่ ไป สาริกาลิ้นทอง เนื้อทองแดง นะครับ น่าจะใช่นะ น่าจะเนื้อทองแดงนะ หรือเนื้อทองเหลืองอะ แกะเลยไหม น่าจะทองแดงนะลูกพี่ อันนี้น่าจะทองแดง น่าจะทองแดง ถ้าพี่ได้ไปเป็นทองเหลืองนี่ก็ยินดีด้วย แต่ผมขายราคาทองแดงนะ <laughs> อันนี้เอาซีนเดิมนะครับ เอา 1,500 ซีนเดิมนะ ไม่ได้แกะเลยเนี่ย ซีนเดิม 1,500 อ่ะ เอาไป ต่อไปไหว้ครู โอ้ย ฝนจะตก ไหว้ครู 65 เนื้ออัปปาก้านะครับผม เลข 492 นะครับ องค์นี้ไม่มีเกษาแบบชัดๆนะผม แต่ว่ามีอยู่ในนี้แหละ เกษาน่ะ มีเกศาอยู่ในนี้แหละแต่ว่าต้องส่องหน่อยมันจะมีเล็กๆไม่เป็นแบบยาวๆนะองค์นี้นะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เนื้ออัปปาก้าสร้างน้อยนะ รู้สึกจะ หลักร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับน่าจะประมาณ500หรือเปล่าหรือ999อันนี้ไม่ชัวร์ลืม อ่ะไหว้ครู65นี่ก็ข้างหลังได้มวลสารของหลวงปู่ศิลานะครับแปะลงไปเลย อ่ะราคาก็เอา 1,500แล้วกันนะ ทองแดงผมยังขายแพงกว่านี้เลยแต่พอดีองค์นี้แบบเกศาไม่ยาวถ้าเกศายาวก็จะถูกอยู่ เนาะ อ่ะต่อไป นี่ หลังเสือได้มา3เนื้อเลย นะครับ ก็จะมีเนื้อทองแดง นะนี่มีเนื้อทองแดงผิวลุ้ง นะครับมี ทองฝาบาทนะครับผิวสวยมากฝาบาทตรงนี้นะ คือ จากที่ผมเก็บมานะฝาบาทอะ ส่วนใหญ่จะด่างเนาะ แต่องค์นี้ถือว่าผิวสวยปิ๊งเลย นะครับองค์นี้ถือว่าผิวสวยปิ๊งเลยแสดงว่าแบบ เก็บมาซีลแบบไม่ลอก1660นะครับ เนี่ยปกติจะด่างแบบนี้เยอะ อันนี้มีแค่นิดเดียว เนี่ยทั้งองค์ นิดเดียวตรงนี้ แถมด้านหน้าไม่มีเลยโอ้โหใส่ปิ๊งนะครับ หลังเสือนี่ก็มาพูดคุยสอบถามได้ราคาแพงอยู่นะครับ หลากหลายพัน นะครับแต่ว่าสวยตามสีลูกพี่ดู ลูกพี่ดูทองแดงนะ นี่ เราลูกพี่ลองไปหาดูในกลุ่มได้ราคาแบบนี้โหดแน่นอน 100% ไปลองดูนะฮะแล้วก็อันนี้นวะนะครับผมองค์นี้นวะ นะ องค์นี้นวะก็ ซีลเดิมนะครับนี่ เผลอๆนวะนี่ถูกกว่าทองแดงอีก ทองแดงลุงยิ่งสวยยิ่งแพงงงเหมือนกัน อันนี้นวะซีลเดิมนะผมนะครับก็ อันนี้ก็หลากหลายพันนะหลังเสือนี่ ราคานี่บอกไม่ได้จริงๆแต่ว่าทักมาถามได้ ไป ก่อนที่ฝนจะตกลุยๆๆๆ เอาอะไรเดียว อันนี้ก่อน นี่ เลื่อน ก่อนฝนตกเร็วๆๆ เลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองแดง นะครับ นี่ เลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองแดงนะครับ เมื่อก่อนโหย แพงจัด 19154 นะครับ เลขสวยนะ 19154 อ่ะเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองแดงนะครับผม ตอนนี้เปิดเอาไว้อยู่ 1,000 เท่าไหร่เดียว 1,200 เอา โดนด่าไปเนี่ย คือผมดูตรงนะ ผมคาดว่าผมได้มาถูก เพราะว่าผมอยากได้หลังเสือ ผมก็เลยเอาหลังเสือไปเฉลี่ยค่อนข้างสูง นะครับ เพราะองค์นั้นองค์อื่นน่ะก็เลยจะถูก นะครับ แต่ว่าอย่าด่ากันนะ ถ้าคราวหน้ามา สมมุติได้เลื่อนมาแต่คราวหน้าขาย 1,400 นี่คืออย่าด่ากัน <laughs> นี่ รอบนี้หนูให้ รอบหน้าหนูได้มาแพงหนูก็ขายแพงลูกพี่ ได้ถูกขายถูกตามสเต็ปนะลูกพี่นะ ต่อไปเป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เป็น ชุดแถมทองคำนะลูกพี่นะ สมมุติพี่ซื้อทองคำไปเขาจะแถมเลื่อนสมณศักดิ์ให้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเนี่ยให้100องค์เลย หรือว่าให้อย่างละ50องค์นี้ไม่ชัวร์นะ แต่ได้เยอะซื้อทองคำได้แถมนี่คือชุดแถมทองคำนะครับ อันเนี้ยยังไม่แกะเป็นซีนเดิมลุ้นเลขโค้ด ส่วนอันนี้แกะแล้วนะครับ นี่ จมูกมีแตะหน่อยนะครับ แล้วก็เลขโค้ด 2335 นะครับ นี่ เนี่ยคู่หนูขายเป็นคู่นะ คู่นี้เลย ยกคู่เลย เอา 2,000 2,400 คู่นะ ยกคู่ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ องค์นี้แกะแล้ว เป็นแถมทองคำนะ ยกคู่ ผิวจะสวยมากนะครับ สำหรับเหรียญแถมทองคำนะ เอาไป พวกนี้ซีนเดิมเดี๋ยว คราวหน้ามาแกะให้ดูแล้วกัน เพราะว่า นี่ฝนจะตกแล้วแกะไม่ทันชัวร์ เนี่ย พวกนี้ซีนเดิมหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิดตาเหนือดวงนี่ ปิดตาเหนือดวงเนี่ยไม่แน่ใจ ต้องแกะมาดูเนื้อก่อนว่าเป็นเนื้อปิดตาจินดามณีหรือว่าเป็นเนื้อ รวยไม่ยั้งนะสำหรับปิดตาเหนือดวง แต่ว่า อันนี้ต้องแกะ ส่วนองค์นี้เป็นทองเหลืองนะครับ องค์คดนะ แล้วก็องค์นี้เป็นพิทักษ์ไทยเนื้อทองแดงลุง แล้วก็นี้เนื้อนวะนะครับ นี่เผื่อใครอยากได้นะครับ อันนี้เอา 1,400 อันนี้เอา 1,600 นะ นวะเอา 1,600 ทองแดงลุง 1,400 อาการ องค์คดเอา 1,000 องค์คดทองเหลืองเอา 1,500 เอาปิตาเหนือดวง ปิตาเหนือดวงนี่ต้องแกะจริงๆ ไม่รู้ว่าข้างในเนื้ออะไร แต่เอา1,000 กว่าบาทอะ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน ฝนจะตก เดี๋ยวนะ <laughs> ต้องรีบ ต้องแข่งกับเวลา นี่ องค์นี้เป็นเจริญพร นะครับเป็นเจริญพรบนร่วมสร้างกุฏินะครับ ปี67นะเนื้อองค์นี้เป็นเนื้อชนวน นะครับมหามวลสารต่อ9รอบเดี๋ยวแกะให้ดู จะแกะให้ดูทุกองค์ก็ <laughs> ฝนจะตกแล้ว นะครับ นี่นี่นี่ นี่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  นี่นี่นี่ นี่เจริญพรต่อ9รอบเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับตอกนำฤกษ์ข้างหลังด้วย นี่หายากนะ เนื้อชนวนไหนวะ ตอกนำฤกษ์ตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่นี่ นี่ตอกนำฤกษ์นะครับ อันนี้เอาไวๆแบบด่วนๆเลยนะเพราะว่ารุ่นนี้แบบ สวยนะจริงๆแล้วแต่แบบ อาจจะไม่ได้แบบมีราคา สูงมากมายเอา1,800นะลูกพี่ ไม่ได้แบบ แพงแบบในขนาดนั้นแต่แบบดูดิดูกล่องดิ โอ้โหเสียดายนะไม่มาสักทีรุ่นเจริญพรบน 1,800 ลูกพี่ นะครับ โอ้หนูบอกคร่าวๆก่อนได้ไหมหนูบอก ฝนจะตกจริงๆแล้วลงเม็ดแล้วเนี่ย เดี๋ยว หนูบอก แบบว่ามีรุ่นอะไรบ้างก่อนแล้วกันนะ จะได้แบบ รวดเร็วเนาะ อันนี้ หนูมีกฐิน65นะครับที่เข้ามาใหม่มีทองแดง ลมดำเข้ามาอีกนะครับ และมีทองเขาเรียกว่าทองชุบ 24K นะครับ นะ เมื่อก่อนหลัก 2,500 3,000 อยู่นะตอนนี้ก็ประมาณ 1,800 นะครับผม เป็นเนื้อทองแดงชุบ 24K นะครับเพราะฉะนั้นผิวจะออกทอง สวยกว่าฝาบาทนะครับนะ แล้วก็หลังข้างยันหลังข้างหลังยันเหนือดวง ยันเหนือดวง นี่สวยกิ๊บ กฐินเนี่ยมี ทองแดง 24K เนี่ยมี2องค์นะครับมีองค์นี้ใช่ไหมแล้วก็องค์ยังไม่แกะก็จะแพงกว่าแล้วก็ทองแดงรมดำอันนี้อยู่พัน เอาถูกๆเลยนะเรียกลูกค้านะ เอา 1,400 นี่เรียกลูกค้าละ แล้วก็มีรวยล้านล้านนะครับรวยล้านล้านนะมีนี่ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะรวยล้านล้านแบบครึ่งองค์ รุ่นนี้จะมีครึ่งองค์แล้วก็มีเต็มองค์ นี่รุ่นนี้ก็จะมีเต็มองค์แบบนี้อุ้มบาทแล้วก็เป็นครึ่งองค์แบบนี้นะครับแต่ครึ่งองค์เนี่ยไม่ค่อยเห็นเปลี่ยนมือกันเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นเต็มองค์เนาะ ด้านหลังก็ยันคล้ายๆกันนะครับยันเหมือนๆกัน นี่ อุ้มบาทอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับผมนะ องค์นี้เป็นเนื้อนวะเนื้อนวะเนี่ยตอนนี้เปิดไว้อยู่ 1,800 ลูกพี่ส่วนครึ่งองค์นี่เปิดเอาไว้อยู่ 1,000 ถ้วนลูกพี่เอาไป อุ้ยตกฝนตกแล้วโอเคมาเอาไปไวๆเจริญพรล่างนะพี่นะมีเข้ามานะครับใครเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับมีลงยาด้วยแล้วก็มีแบบธรรมดาด้วย นะครับอ่ะ ไป ราคานี่เดี๋ยวว่ากันใหม่คลิปหน้านะพี่คลิปนี้ฝนตก นี่มีเสมา จุฬามณี เสมาจุฬามณีนะครับผมอันนี้เป็นชุดแยกน่าจะชุดแยกกรรมการนะลงยาแดงสวยมากองค์นี้นะชุบทองลงยาแดงเหมือนทองคำเลยอย่างเนี้ย นะอ่ะไปแล้วก็มี รุ่นรวยตลอดนะนี่ ไม่ค่อยได้เห็นนะลูกพี่นะ แบบ นานมากนะครับ นี่รุ่นรวยตลอดนะครับ นี่อันนี้คือถูกๆแหละเพราะว่าไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ถูกเลยแต่แบบ เดี๋ยวพี่ทักมาแล้วกันผมก็จำราคาไม่ได้นี่ มี เขาเรียกว่าอะไรมหามนหมื่นศิลานะครับเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญทำน้ำมนต์นะครับนี่เป็นทองแดงเข้ามาก็เบาๆ เหรียญจงเจริญนะครับ เป็นเนื้อ ปัญจโลหะนะครับก็สวยๆเข้ามา1แล้วก็ มี นี่ รอยองค์ นะครับรุ่นแรกนะครับออกธรรมอุทยานนี่แพงนะรุ่นแรก แต่ไม่แพงเท่าไหร่หรอกลูกพี่ ถูก เพราะว่าหนูเหมามาไงแต่ว่า นี่ก็จะว่าจะแกะให้ดูนะโชคอนันต์ กับลูกอมเนี่ยมาพร้อมกันเลยขายคู่นะ ขายคู่เลยแต่แบบ เดี๋ยวว่ากันนะเพราะว่า อันนี้ลูกค้าแถมมาเพราะว่า ตอนแรกผมจะไม่เอานี้เพราะว่าผมไม่รู้จักไงแต่เขาบอกว่ามาพร้อมกับอันนี้ก็เลยแบบอ่ะขายใครอยากได้องค์นี้นะจะแถมองค์นี้อ่ะไป <chuckles> ลูกค้าให้มาแบบนี้ก็ แบบนี้ไปเหมาพี่มาพี่เขาให้มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้มีเสนาจุฬามณีอีกหนึ่งองค์นะครับผม นะเป็นเนื้อเบญจโลหะเหมือนกัน นะครับสร้าง 3,000 องค์ นะครับนี่เดี๋ยวว่า ให้ดูสวยๆกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็มีเฮงชนะจนนะครับผมนี่เฮงชนะจนนี่ก็ สวยเลยผิวปิ๊งสีเขียวนี่คือนานๆได้มาทีเหมือนกันนะเฮงชนะจน แต่พวกนี้ไม่ค่อยแพงลูกพี่นะครับเป็นพระย่อยนะ พระย่อยไม่ค่อยแพง นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นพระหลักนะแต่ก็ แล้วแต่คนนะฮะนี่ บารมีสิริจันโทปั๊มเงินปั๊มทองนะครับ อันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะ น่าจะฝาบาทลมดำนะครับผมน่าจะฝาบาทลมดำนะ นี่น่าจะฝาบาทลมดำนะครับ เห็นพี่เขาบอกว่า เหรียญน่ะแพงโอ้ฝนตกแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อ <coughs> อันนี้เนื้ออะไรฝาบาทไหมน่าจะฝาบาทแหละ ในขณะนี้แต่ไม่ลมดำหรือเปล่าไม่ชัวร์อันนี้เดี๋ยวต้องไปหาเนื้อก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้เหรียญหล่อนะครับนี่แกะหมดละ แล้วก็มีเนื้อยานี่ เม็ดยานี้ยังไม่ได้แกะเลยนะซีนเดิม แต่ว่าผมไปหาข้อมูลแล้วอันนี้เป็นทองเหลืองนะลูกพี่ ผิวเหมือนทองแดงแต่ว่าไม่ใช่อันนี้เป็นทองเหลืองเพราะว่ากล่องเป็นน้ำเงินเนาะ ถ้าทองแดงจะเป็นผิวไฟมันจะแดงกว่านี้อีกอันนี้เป็นทองเหลืองแปลกเหมือนกันนะครับนี่อันนี้เป็นทองเหลือง ไปหาข้อมูลมาแล้ว ส่วนอันนี้เป็นทองแดง ลงยาแดงนะเห็นไหม นี่ทองแดงลงยาแดง ฮึบอันนี้ก็สร้างน้อยไม่น่าจะ400 หรือ 500 องค์นี่แหละ ราคา ลูกพี่สอบถามเพิ่มเติมได้เลยดูดิมีกี่องค์อะใครนับไม่ได้บ้าง6น่าจะ40องค์อะประมาณนี้นะโอเค ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝนตกละดูดิเปียกหมดแล้วโอเคไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ